การเผชิญหน้าอันดุเดือด ระหว่างประธานาธิบดี Zelensky ของยูเครน และประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐในทำเนียบขาว ก่อให้เกิดกลายเป็นการทะเลาะวิวาทต่อหน้าสื่อมวลชนทั่วโลก และนำไปสู่การตอบโต้จากผู้นำยุโรป รวมถึงมีคำถามเกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเหล่านี้นะครับ โดยวันนี้นะครับผมได้รวบรวมข่าวและบทวิเคราะห์จากเหตุการณ์นี้ จากสำนักข่าวชั้นนำของโลกหลายสำนักเลยครับ แล้วจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกกัน พร้อมดูผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ไปเริ่มกันเลยครับ เกิดอะไรขึ้นในทำเนียบขาว ล่าสุดนี้นะครับ ประธานาธิบดี Zelensky เดินทางไปยังทำเนียบขาว เพื่อพบกับประธานาธิบดีทรัมป์ โดยทาง Zelensky นะครับหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของยูเครน ในการต่อสู้กับรัสเซีย และการเจรจาสันติภาพเกี่ยวกับสงครามที่ยืดเยื้อมา 3 ปี หลังจากที่รัสเซียเนี่ยรุกรานยูเครนในปี 2022 แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการพบปะครั้งนี้นะครับไม่ใช่การจับมือเป็นมิตร หรือการตกลงร่วมกันอย่างที่หลายคนคาดหวังไว้ การประชุมในห้องทำงาน Oval Office ได้กลายเป็นการโต้เถียงอย่างรุนแรงนะครับ โดยทรัมป์เนี่ยกล่าวหา Zelensky ว่าเป็นเผด็จการและไม่รู้จักบุญคุณนะครับ แถมยังบอกด้วยว่า Zelensky เนี่ยเขากำลังเล่นเสี่ยงกับสงครามโลกครั้งที่ 3 นะครับ ส่วน Zelensky เนี่ยพยายามปกป้องจุดยืนของยูเครนครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องออกจากทำเนียบขาวนะครับ โดยไม่ได้มีข้อตกลงอะไรเลยนะครับ แม้แต่ข้อเสนอเรื่องการแบ่งปันทรัพยากรแร่ธาตุที่เจรจากันมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ดูเหมือนจะไม่ลงตัวแล้วด้วยครับ นอกจากนี้นะครับเหตุการณ์เนี่ยยังจุดชนวนความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและยุโรป ซึ่งเป็น2ขั้วอำนาจที่ยูเครนเนี่ยพึ่งพาอยู่นะครับ และทำให้ยูเครนเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยิ่งลำบากขึ้นไปอีก ทีนี้เรามาดูนะครับว่าอะไรคือรากเหง้าของความขัดแย้งนี้ เราจะมาวิเคราะห์สาเหตุ แล้วก็มาพยายามชี้กันนะครับ ว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้ครับ โดยจากที่ผมรวบรวมข้อมูลและสรุปมาให้เนี่ยก็จะมี 3 ปัจจัยหลักนะครับที่เราต้องพูดถึง ข้อ 1 ครับ เกิดความไม่ลงรอยในเรื่องการเจรจากับรัสเซีย โดยทรัมป์เนี่ยเขาต้องการให้ยูเครนยอมรับข้อตกลงสันติภาพกับรัสเซีย โดยมีข้อเสนอให้ยูเครนเนี่ยแบ่งปันทรัพยากรแร่ธาตุที่มีมูลค่ามหาศาล เพื่อแลกกับการหยุดยิงนะครับ แต่ Zelensky เนี่ยมองว่านี่ไม่ใช่ข้อตกลงที่เป็นธรรมครับ Zelensky ต้องการคำมั่นสัญญาด้านความปลอดภัยจากสหรัฐ เพื่อป้องกันการรุกรานจากรัสเซียในอนาคต ซึ่งทรัมป์นะครับเขาไม่ยอมให้ข้อ 2 นะครับ ทรัมป์และ Zelensky เนี่ยมีมุมมองต่อปูตินที่แตกต่างกันครับ โดยทรัมป์เนี่ยมีท่าทีที่เป็นมิตรกับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียมากนะครับ ทรัมป์เนี่ยเคยพูดว่าปูตินคือผู้นำที่แข็งแกร่ง และมีเหตุมีผลพอที่จะเจรจาด้วยได้นะครับ แต่สำหรับ Zelensky และผู้นำยุโรปเนี่ยปูตินเนี่ยคือผู้รุกรานนะครับที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยยืนคนละขั้วในเรื่องนี้นะครับ สาเหตุที่ 3 นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของความบาดหมาง ระหว่างทรัมป์และ Zelensky นะครับ จะเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมีรากเหง้ามาตั้งแต่ปี 2019 นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยทรัมป์โทรหา Zelensky นะครับ และกดดันให้ Zelensky เนี่ยตรวจสอบฮันเตอร์ไบเดนนะครับ ซึ่งเป็นลูกชายของโจไบเดนนะครับ ซึ่งครอบครัวไบเดนเขาก็เป็นคู่แข่งทางการเมืองของทรัมป์นะครับ โดยทรัมป์เนี่ยบอกว่าโจไบเดนเนี่ยเคยแทรกแซงทางการเมืองนะครับเพื่อปกป้องลูกชายจากคดีที่เกี่ยวข้องกับบริษัทพลังงานบูริสมานะครับแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ร้อนแรงมากๆเลยครับก็คือทรัมป์เนี่ยสั่งระงับเงินช่วยเหลือทางทหาร 400 ล้านดอลลาร์ครับที่ยูเครนต้องการอย่างมากในการสู้กับรัสเซียนะครับเหตุการณ์นี้ครับกลายเป็นชนวนให้เกิดเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่นำไปสู่การฟ้องร้องทรัมป์นะครับในข้อหาใช้อำนาจในทางมิชอบนะครับแล้วหลังจากเหตุการณ์อันดุเดือดที่ทำเนียบขาวล่าสุดนี้นะครับผู้นำยุโรปหลายคนเนี่ยก็ออกมาแสดงจุดยืนทันทีครับโดยส่วนใหญ่เขาเลือกที่จะสนับสนุน Zelensky นะครับและวิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับลองมาดูตัวอย่างกันครับหัวหน้าฝ่ายการทูตของสหภาพยุโรปเนี่ยกล่าวว่าโลกเสรีต้องการผู้นำใหม่และยุโรปต้องรับหน้าที่นี้ซึ่งเป็นการบอกชัดเจนครับว่าไม่เห็นด้วยกับท่าทีของทรัมป์นายกรัฐมนตรีนอร์เวย์นะครับบอกว่าคำพูดของทรัมป์ที่กล่าวหา Zelensky ว่ากำลังเล่นเสี่ยงกับสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยมันเป็นคำกล่าวอ้างที่ไม่สมเหตุสมผลเลยครับแล้วก็น่าผิดหวังมากครับสำหรับยุโรป ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปและประธานสภายุโรปนะครับออกแถลงการร่วมกันว่าพวกเขาจะอยู่เคียงข้างยูเครนเสมอนะครับส่วนประธานาธิบดีฝรั่งเศสและนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรนะครับต่างก็ออกมาปกป้อง Zelensky เช่นเดียวกันครับและย้ำว่ารัสเซียเนี่ยคือผู้รุกรานนะครับไม่ใช่ยูเครน อย่างไรก็ตามนะครับมีข้อยกเว้นบางอย่างนะครับเช่นทางฝั่งของนายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับที่เขาออกมาสนับสนุนทรัมป์ซึ่งก็สะท้อนจุดยืนของเขาที่ชัดเจนนะครับโดยเขาเป็นมิตรกับรัสเซียอยู่แล้วนะครับ สรุปแล้วนะครับยุโรปเนี่ยก็พยายามรวมตัวกันเพื่อปกป้องยูเครนนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือทางยุโรปเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่มีแผนที่ชัดเจนนะครับว่าจะทำอะไรอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้าหากสหรัฐเนี่ยถอนการสนับสนุนออกไปจริงๆเนี่ยยุโรปก็จะตกที่นั่งลำบากไม่ใช่น้อยเลยเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูผลกระทบครับต่อเหตุการณ์นี้ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐยุโรปและยูเครนมากๆครับทีนี้ผมได้รวบรวมแล้วก็แยกเป็นหัวข้อหลักๆไว้ให้แล้วนะครับเราไปดูกันเลยครับคำถามแรกเลยนะครับที่ชัดเจนสุดๆเลยก็คือสหรัฐเนี่ยได้ทิ้งยูเครนไปแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยดูเหมือนจะพร้อมปล่อยมือจากยูเครนแล้วครับโดยเขาต้องการให้สงครามจบเร็วๆนะครับเพื่อลดภาระของสหรัฐนะครับและถ้าสหรัฐถอนตัวจากการสนับสนุนยูเครนจริงเนี่ยยูเครนก็จะลำบากนะครับเพราะว่าเขาจะสูญเสียพันธมิตรที่ให้อาวุธและเงินทุนมากที่สุดเลยครับซึ่งน่ากลัวมากครับในกรณีที่รัสเซียเนี่ยยังไม่หยุดรุกรานนะครับผลกระทบข้อต่อไปนะครับก็คือยุโรปเนี่ยต้องรับภาระหนักขึ้นนะครับถ้าสหรัฐถอนตัวยุโรปก็ต้องเข้ามาเป็นผู้นำการปกป้องยูเครนนะครับแต่ยุโรปเองก็ยังไม่มีกำลังทหารหรือทรัพยากรเพียงพอนะครับที่จะรับมือกับรัสเซียได้อย่างเต็มตัวการประชุมฉุกเฉินของยุโรปเขานะครับก็กำลังจะจัดขึ้นในลอนดอนครับในวันอาทิตย์นี้นะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นหนึ่งในจุดชี้ชะตานะครับว่าพวกเขานะครับจะหาทางออกได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ผลกระทบข้อที่3นะครับความแตกแยกนี้นะครับทำให้รัสเซียได้เปรียบอย่างแน่นอนครับและคิดว่าปูตินเนี่ยตอนนี้คงอยู่ที่ไหนสักที่ครับแล้วก็นั่งยิ้มดูเหตุการณ์นี้เพราะว่ายูเครนเนี่ยดูเหมือนจะอ่อนแอลงแล้วก็โดนตัดการสนับสนุนทรัพยากรที่สำคัญนะครับจากสหรัฐทำให้รัสเซียเนี่ยมีอำนาจต่อรองมากขึ้นนะครับถ้าเกิดการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นจริง ผลกระทบข้อสุดท้ายนะครับ อนาคตของการเจรจาสันติภาพเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยครับ dynamics วิธีการต่างๆ มันเปลี่ยนไปเลยครับ ในเมื่อมหาอำนาจเจ้าหนึ่งนะครับเขาเปลี่ยนท่าทีนะครับ เพราะว่าถ้าทรัมป์เนี่ยบังคับให้ยูเครนยอมรับข้อตกลงที่เอื้อต่อรัสเซียได้ เช่น การยอมให้รัสเซียเนี่ยยึดดินแดนบางส่วนไปถาวร การทำแบบนี้นะครับมันจะทำให้เกิดตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ อันตรายนะครับ แล้วมันก็อาจจะทำให้ปูตินกล้าไปบุกประเทศอื่นๆ ในอนาคตนะครับ ทีนี้ก็จะกลายเป็นว่าคนที่ทำสงคราม คนที่ไปรุกรานดินแดนผู้อื่นเนี่ยก็จะได้ใจนะครับ แล้วมันก็อาจจะเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมแนวทางแบบนี้นะครับ โดยสรุปนะครับเหตุการณ์ในทำเนียบขาวครั้งนี้ครับเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ไม่ใช่แค่สำหรับยูเครนนะครับแต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั่วโลกเลยครับการที่ทรัมป์เนี่ยปฏิบัติต่อ Zelensky แบบนี้นะครับและดูเหมือนจะละทิ้งยูเครนไปนะครับอาจทำให้ยุโรปเนี่ยต้องเร่งสร้างความแข็งแกร่งของตัวเอง เพื่อรับมือกับรัสเซีย แต่คำถามก็คือพวกเขาจะทำได้หรือเปล่าในมุมมองของนักวิเคราะห์จาก Bloomberg และ Financial Times นะครับ เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และความสามารถในการประนีประนอมสำคัญมากๆเลยนะครับในเหตุการณ์นี้ Zelensky เนี่ยดูเหมือนจะขาดทักษะทางการทูตไปบ้างนะครับ เมื่อเทียบกับผู้นำอย่างมาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส หรือว่านายกรัฐมนตรีสตาร์เมอร์นะครับจากสหราชอาณาจักร แต่ทั้งนี้นะครับเขาก็บอกว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ย Zelensky ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆนะครับถูกบีบทั้งจากสหรัฐและรัสเซีย และในอนาคตไม่รู้ว่าจะถูกบีบจากยุโรปด้วยหรือเปล่านะครับ ส่วนในด้านของทรัมป์นะครับดูเหมือนเขาจะมองโลกในแบบศตวรรษที่ 19 นะครับที่เน้นผลประโยชน์ของประเทศตัวเองนะครับรวมถึงการใช้อำนาจของการเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งกว่านะครับซึ่งค่านิยมในการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในไอเดียของทรัมป์สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันนะครับผมมีคลิปที่น่าสนใจนะครับคลิปการประชุมของ Zelensky กับทรัมป์นี่แหละครับแต่เป็นการอัดสดมาแบบไม่ตัดเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับชมการประชุมดังกล่าวแบบ uncut นะครับถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าทรัมป์เนี่ยลาก Zelensky มาเชือดต่อหน้าสื่อต่อหน้าผู้คนจริงหรือไม่นะครับ หรือถ้าคุณอยากรู้ว่าทรัมป์และเจดีแวนส์เนี่ยล่อลวงให้ Zelensky เนี่ยดูกลายเป็นผู้ร้ายจริงหรือไม่นะครับ หรือแม้แต่ข้อโต้แย้งจากอีกฝั่งนะครับว่าจริงๆแล้ว Zelensky เนี่ยเข้ามาประชุมกับทรัมป์โดยมี agenda ที่ชัดเจนมากแบบไม่มีความสามารถทางการทูตนะครับก็ลองมาพิสูจน์กันที่คลิปนี้นะครับ Zelensky เนี่ยแน่นอนว่ามาด้วย agenda ที่ชัดเจนมากๆครับก็คือมีจุดยืนที่ชัดเจนครับว่าปูตินเป็นผู้ก่อ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับถ้าว่ากันด้วย context ที่ปูตินและรัสเซียเนี่ยรุกรานประเทศของเขานะครับมันก็ไม่ได้ผิดเลยนะครับ แต่ว่าประเด็นคือทรัมป์เนี่ยด้วยความที่เขามาเป็นคนกลางเนี่ยเขาก็ไม่สามารถออกมาพูดออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยเห็นด้วยปูตินแม่งผู้ก่อว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ตาม Zelensky ไปนะครับเพราะว่าเขามาเจรจาเพื่อยุติสงครามนะครับแล้วในสถานะที่ทรัมป์เนี่ยพยายามวางตัวให้เป็น mediator เป็นตัวกลางที่สามารถไปคุยกับปูตินแล้วแบ่งผลประโยชน์กันได้ด้วยเนี่ยบางทีทรัมป์เขาก็ต้องพูดแบบวางตัวหรือว่าต้องพูดแบบมีการทูตหน่อยๆนะครับไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าวันนี้การประชุมของยูเครนกับสหรัฐเนี่ยเหมือนมารุมรัสเซียนะครับซึ่งถ้าเป็นสมัยไบเดนเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่นั่นแหละครับคือประเด็นทรัมป์อ่ะเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะครับเขาก็มองว่า ยุโรปก็เป็น context หนึ่งยูเครนก็ context หนึ่งรัสเซียก็ context หนึ่งจุดยืนนี้ก็ชัดเจนนะครับสำหรับทรัมป์เนี่ยจากที่เขาพยายามไล่บี้ไล่หาเรื่องเก็บ tariff หาเรื่องเก็บภาษีจากประเทศที่เขาขาดดุลนะครับขนาดเพื่อนบ้านแดนเหนือแดนใต้ที่ border ติดกันเนี่ยก็ยังไม่รอดเลยครับแคนาดาอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ Zelensky มาคุยกับสหรัฐในยุคทรัมป์ 2.0 เนี่ยแล้วหวังว่า USA จะเป็น USA คนเดิม เป็นลูกพี่แห่งโลกเสรี อันร่ำรวยคนเดิม วันนี้มันอาจจะไม่ใช่แล้วครับ แต่ในอีกมุมนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้มันก็น่าจะกระตุ้นให้กับทั่วโลกเลยครับ ว่าไอ้ภาพจำพี่ใหญ่คุ้มกะลาหัวเนี่ยมันเหมือนจะไม่จริงซะแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าสหรัฐเนี่ยจะไม่เสียอะไรนะครับ การที่เขาทำแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรทางการทูต soft power หรือว่า influence ความสำคัญในเวทีโลกของประเทศเขาเนี่ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นรากฐานที่ช่วยปั้นให้สหรัฐเนี่ยกลายเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจ หรือว่าอำนาจทางการเมืองที่เขามีอยู่ในทุกวันนี้ อำนาจที่ทรัมป์ใช้อยู่ในทุกวันนี้ ผมคิดว่าไม่มากก็น้อยครับ มันก็ต้องถูกสร้างมาจากจิ๊กซอว์เหล่านี้แหละครับ และผมก็คิดว่าทรัพยากรเหล่านี้ที่ได้มาจากการที่สหรัฐเนี่ยเขาเป็นในสิ่งที่เขาเคยเป็นเนี่ยมันอาจจะถูกทำลายลงด้วยกำมือของผู้นำในประเทศตัวเองซะอย่างนั้นครับ ซึ่งถ้าถามว่าสหรัฐจะเดินทางนี้เนี่ยจะไปบอกว่าเขาผิดอย่างเต็มปากก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นทรัพยากรของเขานะครับ แต่การกระทำต่างๆ นโยบายต่างๆ ทิศทางต่างๆ เหล่านี้นะครับที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่เขาได้มา แต่มันก็จะมีสิ่งที่เขาต้องเสียไปเช่นกันครับ แต่สุดท้ายแล้วในระยะยาวมันจะคุ้มค่าสำหรับเขาหรือไม่ หรือมันจะเสียหายหนักจนอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไป เราก็ต้องรอชมเลยครับ สุดท้ายนี้ครับก็หวังว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยจะไม่นำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่กว่านี้ และผู้นำทั่วโลกจะหาทางออกที่สงบสุขให้กับยูเครนได้ เพราะถ้ายูเครนล้ม ความมั่นคงของยุโรปและโลกก็อาจจะสั่นคลอนตามไปด้วยนะครับ